ความฮักแม่มิ่งไทย มันฮักใหญ่เกินหยัง น้ำแสนวังนาวา ยงมาบ่เทียมได้ คุณโนหลายหายังเท่า ค่าน้ำนมอีแม่เฮา กันจากเต้าลงให้ดื่ม เหงื่อไหลซึมออกจากเนื้อก็บูสู้ฝ่ายทน ความลำบากหลายอย่างล้น บ่เคยจ่มให้ลูกเห็น แม้นลำเค็ญเขาทุกข์ บ่เอ่ยจาให้เห็นฮู้ คอยลำดูยามลูกแย่ ตุ้มผืนแพรเอาผ้าห่ม จมกล่อมนอนจนเมื่อยล้า จมกล่อมนอนจนเมื่อยล้า ยามนางเท้านี่แอวหลัง เพราะความหวังต่อตั้ง หวังพายเพิงยามเติบสูง เพื่อพยุงยามชรา บัดแก่มาตาหูเต คอยเป็นมือยามแฮงน้อยแด่ดึงจับแทนตนแม่ คอยเหลียวแลบาดสิมวย ฮอดยามเข้าดอกสู่โลง ถึงสิไห้โป่งโป่ง บ่ได้ด่าเพราะความซัง บางเทื่อบางเศร้าซึม บัดหาตีตบต่อย ให้เบิ่งฮอยฝ่ามือท่าน แล้วหวนถึงวันวาน คุณโนไทยเล่าอีแม่ สิประจักษ์ดอกคักแน่ คือจั่งผมนี่กล่าวว่าเอา บ่นอเจ้า ให้หินทวนเด้นอ โอ้ ทุกคนเออ